Eplet faller ikke langt fra stammen หมายถึงลูกที่มีลักษณะคล้ายพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นนิสัย หน้าตา พฤติกรรม หรือความสามารถ สำนวนนี้ใช้เมื่อต้องการชี้ให้เห็นว่าเด็กได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่อย่างชัดเจน มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Selv om hun prøver å være annerledes, ser vi at eplet ikke faller langt fra stammen. แม้ว่าเธอจะพยายามแตกต่าง แต่เราก็เห็นว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น Selv om han vokste opp i en annen by, viser valgene hans at eplet ikke har falt langt fra stammen. แม้ว่าเขาจะเติบโตในเมืองที่แตกต่างกัน แต่ทางเลือกของเขาก็แสดงให้เห็นว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น Man kan tydelig se at eplet ikke faller langt fra stammen når man hører hvordan de begge argumenterer. เห็นได้ชัดว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เมื่อได้ยินพวกเขาให้เหตุผลเหมือนกันเป๊ะ แอปเปิลหล่นไม่ไกลต้นของภาษานอร์เวย์ก็คล้ายกับสำนวนไทยคือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ขอบคุณที่ติดตามค่ะ